เอาล่ะครับก็สวัสดีสวีเอ้ยสวีดัตกันนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับเซียนเก้าเจ้าโลกันต์กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมต่อสู้นะครับ เฮ้ยทุกคน นี่เป็นไง อุ้ย เหมือนว่าเออไอ้นี่ เหมือนว่า โอ้ย เอาล่ะทุกคน มันเล่นไงวะเฮ้ย ผมงงแล้วเนี่ย อย่างนี้เขาก็จะให้เราต่อสู้กับมัน ทำไมผมไอ้นี่ยกไม่ขึ้น อันนี้อะไรวะ อ๋อเข้าใจละ เย้ มา อ่าขยับได้ละอึช ปึ้งนี่ไอ้น้อง มาดิใกล้ เว้ยผมจะตึงนี่นั่น เอาแล้ว อุ้ยป้องกันเอาแล้วทุกคนจังหวะนี้แบมบัมแบม ปังชาร์จพลังช็อตนี้ โอ้ง เอชอ โคตรไก่ ไก่เกินทุกคน ดูครับผมผมเจอบอทว่ะ กดต่อเลยมา อุ้ย นารูโตะ อ๋อมีแค่นี้ อยากได้นารูโตะ ผมเล่นนารูโตะแล้วกัน ต่อไปครับอะไรอะไรอ๋อ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโคตรโง่เลยคนดู นี่ลงลงลง ผมนะผมชอบดูนารูโตะผมก็เลยเออผมอาจจะเลือกถูกใจ จังหนึ่งเอ้ย ปังโอ้โหนารูโตะโคตรเท่อะอืมอืมอืม ไอ้น้อง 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 เฮ้ยเหมือนว่าตานี้ผมจะเจอตึง นั่น โคตรกาก เนี่ยผมผมว่าผมเป็น เซียนอันดับหนึ่งของโลกนะครับ อะไรต่อกดกดอะไรเนี่ย อ๋อเอ็กต่อไปเอ้ย อะไรครับเนี่ย นั่น หลุด โอ้ ตึงหนึ่งนี่นารูโตะผม ปุ้งโอ้สอง skill นี้ก็เวอร์พอละ ลาก่อนนะเพื่อน เนี่ย สาม skill ตาย bot ชัดๆเออก็ bot นั่นแหละ นั่น โว้ย น่าเล่นเหรอทุกคน โอ้โคตรน่าเล่นอ่ะ เพราะว่าผมโหลดมาเล่นดีกว่า คุณจะสอน ปึ้งเปิดมาผมใส่ก็อุ้ย ป้อง เอ้า ให้ผมกดป้องกันไม่ได้อุ้ยทันอยู่ นี่อืม ใส่มันยับอะมาดิ มาแลกกัน ปุ้ง มาดิเออเออ เอาแล้ว ผมว่าผมคงต้องปิดฉากชายคนนี้นะครับ ซาสึเกะ ปุ้ง ล่วง นั่น โคตรเวอร์ครับ นี่ทุกคนเป็นไงผมผมเล่นตึงไหม ว้าวเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่น โฆษณาปัญญาอ่อนทุกคน โอ้ ผมนึกว่าอย่างโฆษณาแบบนี้ครับ เอาละครับวันนี้ มาครับ ซาสึเกะ อุ้ย นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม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  easy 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 ผมไม่ด่านต่อ ไป ไง
People always ask me how you make a hero, and it's really quite simple. Your potato man is gonna grow out of the ground, and the first thing you're gonna wanna do
ไอ้ สมองว่าไง เป็นไง คือผมปิดชีพวิเดียว เฮ้ย ไม่ถึงสิบวิอะเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ถึงสิบวิทุกคน ไปฉากมา ใช้สองร้อยมาร์ทมาเตอรี่ ใส่ใส่ตึงหยุด หลุดเออ อันนี้ เอาอีกแล้วไม่ถึงสิบวิ ผมคงจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากทีนะ อืมออกบ้าง นั่นผมคิดไว้แล้วออกก็ต้องมีโฆษณา ข้าม เอาแล้วระหว่างรอโฆษณา เราก็มาดูเอา ไม่มีอะไรขึ้นเลยทุกคน เฮ้ย นอน One Piece เฮ้ย ตึงตึงตึง โอ้ยเอายังเป็นนารูโตะโอ้ ออก อะไรเนี่ยผมจะเล่นไอ้นี้โอ้ นารูโตะมาไงเนี่ย เออนารูโตะมาไงเสียเวลาว่ะ
คำของฉันคือคำว่าฉี่ ฉันเขียนอย่างสิ่งนี้มักพบเจอในห้องน้ำให้
อะไรวะเนี่ย เอามาเถอะมาไม่เป็นไร ยังไม่ได้ลองเลยเออ เออ เอามาวัดกันดีกว่าน้อง อืม เออ เออ เออเออ เออชิงบายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ